สบายดี เฮาก็สิไปขุดขี้กระเดือนใส่เบ็ดปลาเนาะมื้อนี้เนาะ ไปขุดอยู่แคมหนองผักเกษตรพุ่นแหละ นี่เฮาสิมาใส่เบ็ดปลาบางนี้เลยเนาะ ใส่ยามแรงๆวันนี้แหละ ประมาณมื้อซุ่มเฮาก็ยามเนาะ ตอนนี้แดดกำลังห่มเลย มาวันนี้เฮาก็สิมาขุดขี้กระเดือนเลยเนาะป๊าด ตัวใหญ่ๆเลยนี่น้องน้อยนี่เอา น้องน้อยจับจับจับอื้อหือ ตัวใหญ่ขนาดเนาะอยู่หมองนี้เนาะ อยู่แคมน้ำตัวใหญ่ขี้กระเดือนฮะสิมักอยู่บ่ซุ่มๆแบบนี้แหละเนาะดองๆนี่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  เอาไป เอาใส่พี่พี่ พี่พี่ ไปไป อื้อหือ ตัวใหญ่อะไร
ใหญ่ได้ตัวใหญ่ๆเลย
มีอยู่บ่เนาะคนยานขี้กระเดือนเนาะมื้อนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตอนนี้เฮากะขุดแล้วเรียบร้อยเนาะน้องน้อยใส่เอาเบิ่งถอเอาเบิ่ง
โอ
ป๊าด
้
ท่านไผย้านหรือว่าไผอันนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ
เพราะว่าเรา
บัดนี้
บ่ย้านเนาะ
บัดนี้ก็สิไปเตรียมใส่เบ็ดปลากันเลยเนาะ ลมแรงขนาด น้องน้อยอหย่างอะนะ <laughs>
มาบ่อน
นี่เนาะ อืม
มีประมาณยี่สิบด่างแล้วสิใส่ ว่างนี่ประมาณสิบด่างแล้วก็น้องรูปอีกสิบด่าง
อืม แบบเวลาตอนเช้าเนาะหรือว่านะป่ามักอยู่แถวมองนี่แหละนี่คน น้องน้อยเนาะมักอยู่แถวแคมแบบป่ามันบ้อนหั้นนะ มันโดด
ประมาณมื้อซุ่มเขาสิจับจะมาหยาบ
แม่น เดี๋ยวก่อน น้องน้อยบ่ใส่บ่หนองเทิง ใส่สองหนองเนาะ เพราะว่าเบ็ดเฮามีอันแต่เศร้าด่างเนาะที่ใส่สองหนองพอ เมื่อวานนี้ทั้งลมทั้งหนาวเนาะหนาวจนสั่นเลยเมื่อวานนี้เนาะน้องน้อยเนาะ เบ็ดเก่ายังค้างอยู่นี่ เห็นแบบนี้ก็ย่านขี้กระเดือนอยู่เด้อพี่น้อง นี่พักกันไปเลย ส่วนขี้กระเดือนเฮาก็สิใส่อัน ใส่เป็นโตเลยเนาะให้ดินๆอยู่เลย ตอนที่เฮามาใส่มองนั่นนะเห็นป่ามัน ปลาคอใหญ่เนาะมันอยู่แถวแคมเนี่ยมันนอนอยู่ พอมันเห็นคนแล้วมันก็ แล่น <laughs> ปลาสิแล่นเนี่ยบัดนี้ พอเห็นคนแล้วก็โดดบวบไปเลยเนาะ คันใส่มองก็พอได้กินอยู่แล้วหนุ่มน้อยเนาะ แต่ว่า เราก็อยากลองใส่เบ็ดเบิ่ง แต่มองมองนะถึกแต่ปลาขาวปลาอันนั้นปลาดุกเนาะส่วนนั้นปลาขอแล้วบ่ถึก เพราะว่าปลาขอบ่มีอันแนวเกาะมองหั้นนะมันเลยบ่ถึก คันใส่เบ็ดนี่มีโอกาสได้อยู่ปลาขอเนาะ มาบัดนี้เฮาก็สิมาต่อหนองที่สองกันเลยเนาะนี่น้องน้อยกำลังลงไปเลย หนองที่สองเฮาเพิ่นว่าอัน หนองกว้างกว้างเนาะเหมาะแก่การอัน เลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเลี้ยงปลาหลายๆเนาะเฮาก็กำลังเฮ็ดกระซังอนุบาลอยู่ถ้าเฮาอัน เฮายังถ่ากระตุกอยู่เนาะกระตุก เฮาขอนำหมู่อันที่ว่าขายเครื่องอยู่โรงเรียนนี่แหละ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิเก็บไว้ให้แล้วเฮาจังไปเอาเนาะ พอเฮาเฮ็ดกระซังปลาอนุบาลแล้วพู้นแหละเฮาจังไปซื้อปลาน้อยมา ถ้าเฮาบ่ใส่อันกระซังอนุบาลก่อนนะ มันสิเฮ็ดให้อันปลาน้อยเฮาหั้นบ่ใหญ่ย้อนว่าปลาใหญ่สิกินเนาะเพราะว่าหนองเฮานะรู้สึกว่าปลาข้อก็สิหลายเติบอยู่เนาะเพราะว่า เฮาเห็นอัน เห็นปลาข้อหลายอยู่เห็นลูกปลาข้ออีก เฮาย้านมันกินลูกปลาเบิดเนาะ ดอกหญ้า
วันนี้เราก็สิพยายามเบิ่งเลยเนาะว่าเป็นจั่งโอ้ย
อุ้ยอุ้ยดินอยู่เลย นั่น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  นั่นเนาะ เบ็ดดินนั่นนั่นนั่น เป็นไงน้องน้อย ตัวใหญ่บ่โอ้ได้ตัวหนึ่งเนาะ มันก็อยากอยู่ไกลๆแน่นอนแนมบ่เห็นปานใดเลยพี่น้องนี่ ซูมให้เบิ่ง ตัวแรกแหงหมานเนาะ น้องน้อยก็สิเอาขี้กระเดือนใส่ต่อเลยบัดนี้ ดินอีกแล้วบ่ อ่า ตีอีกแล้วตัวหนึ่งเนาะ น้องน้อยก็สิเอาอันขี้กระเดือนใส่ลงไปอีกเลย
ต้องเบิ่งก่อนใหม่เนาะ วันนี้ก็สิมาอย่างเลยเนาะว่าเราใส่วางนี้
เขาใส่หนองหลุ่มเนาะที่มายามกันเลย
เออคืออะไรเลย
ใส่ใส่ใส่ ดินอยู่บ่
ก็
โอ้หมาอีกแล้ว
หมาน
ตัวใหญ่เติมเนาะ
แม่น นี่นี่นี่
นี่บไกล
นี่ดีเป็นเลย
คักขนาดเนาะน้องน้อยเนาะ
แม่น เดี๋ยวตอน มื้อจุ้มเขาใส่อีกรอบสองวันนี้หยาบอีกเนาะ
แม่นเฮาอัน ยามแล้วเฮาก็ใส่ขี้กระเดือนต่ออีก
แม่น
เจ้าแนว ลงไป
ใส่อีก ไป มดเดี๋ยว
ตัวนี้กินแล้วเนาะแต่ว่าลูดสงสัยมาซาพุ่นเนาะหนุ่มน้อยเนาะ
มาช้าโพด เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
แมน นี่โซลาร์เซลล์ของเฮา
เห็นตีนอยู่พุ่น
น้อย อ้าวตีอีกแล้วบอลเก้าผู้
เดี๋ยว ย่างไปเบิ่งกันเด้อ
อยู่บอลผู้เนาะ เออเออ นั่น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 เห็นบ่พี่น้องผู้ ไปเลยน้องน้อย อ่าเข้าอีกแล้วถึงอีกแล้ว เดี๋ยวสิย่างไปหาน้องน้อยก่อนเนาะ น้ำก็เย็นเย็น ป้าเออ น้ำเย็นขนาดเลยทุกคน หัวค่ำแล้วเนาะ เบิดอัน แสงแดดแล้วก็หนาวบัดนี้ ป้า เอาหนุ่มน้อยตัวนี้กระติง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อน มึงไปตัวนี้เอากินแล้วเนาะครึ่งหนึ่งพี่น้องนี่ กินแล้วครึ่งหนึ่ง เมื่อกี้นี่เบ็ดตีง หยับหาน้องน้อยก่อน ปลา น่ะ มาตัวนี้แห้งใหญ่วะนี่
พอได้ปิ้งแรงอยู่เนาะ เดี๋ยวใส่ใหม่
ใส่อีก
ลูกหายยังวะ
อันนี้เนาะจับบังดู
โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย
ปักมือเนาะ
อ่ะ
มา
ใส่เลย
ใส่อีกวะนี่
อากาศหนาว
เบ็ด อืมหนาวเบ็ดอันปลาสิกินเบ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมืดซุ้มซ้ำนี่แหละ เอาลูกน้อย ดินอีกแล้วดินอีกแล้ว ถืออีกแล้วพี่น้องหากระใส่เมื่อกี้นี่เนาะ น้องน้อยไปเร็วๆผู้
เหนื่อยบ่
แม่นแม่นแม่นดินอีกแล้วผู้ อ่ะ
อุ้ยอุ้ยไม่เห็น
เบ็ดตีอีกแล้ว เอ้าหลุดบ่ โอ้กินเครื่องนึ่งเนาะเมื่อกี้นี่ดีนเลยแนมเห็นเลยเมื่อกี้นี่ ป้า กำลังต่อน้องน้อยอย่าพาไปไปป้าไว้ก่อนเนาะ ถืออีกแล้วเนาะ นั่นนั่นนั่นดินอยู่
นี่
อ่า ได้อีกแล้วมันมันอีกแล้วเนาะ ให้น้องน้อยปลดก่อนเนาะน้องโตเกียวผัดย่างมาทางพี่แล้ว เมื่อกี้นี่กินเครื่องเดียวเนาะวันนี้กินถือเบ็ดเลยวันนี้ อืม
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลย คือเก่าเลย โอ้ย
เออเห็นแต่เท่าเลย <laughs> ปลายังคือเท่าเนี่ย
นี่ อุ้ยอุ้ยชิรูดชิรูดชิรูด มีตัวเดียว โอ้ยโอ้ย นี่
ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าของอีกมื้อหนึ่งเนาะเฮาก็สิมายามเบ็ดยามเช้าอีก นี่คือปลาที่เฮายามเมื่อวานนี้เนาะยามเมื่อคืนนี้อันนี้ มาเฮาก็ไปยามต่อกันเลยเนาะ ไปเลย โอ้ตัวนี้บ่มีเนาะตัวนี้ ตัวนี้ก็หลุดอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวแต่เบ็ดเป้าๆแสดงว่ามันหลุด
เราสิมาอีกบ่อนหนึ่งเนาะ
อุ้ยอุ้ย
หึ
นี่ อ้ากำลังดินอยู่โอ้ย้อนหลุดย้อนหลุดโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ โอ้
ป้าสงสัยถึงมื้อเช้านี้เนาะอันนี้เนาะ
อืม
อย่ามันหลุดโอ้มันอันนั้นอยู่เมื่อกี้นี่ ลอยอยู่ ไปสปดก่อนเนาะ นี่
อืม
ผูกเลย อุ้ย ดินเดียวเดียวเดียวอยู่ ปักพี่บนลง
ปักไว้รถ ยังสิมาใส่อีกอยู่
มองนี่มัน เอาขุไว้อยู่เทิงเนาะจะให้ความเบิดคุ โอ้ตัวนี้ลูดแล้วเนาะตัวนี้เนาะ บ่มีตัวนี้ มาทำสิพยายามหนองเทิงกันเลยวันนี้
อันเนี้ยก็มาหนองเทิงเลยเนาะ เบิ่งดูว่าสิมีบ่แม่นรูดเบิดแล้วบ่จัก
ลูดแล้วตัวนี้บ่มี
ย่างไปโลดคันมันตีงหักเห็นดอก เอ๊ะ
ตัวนี้ก็ลูดแล้วเนาะ นี่มันตัวลูดล่ะ
บ่ได้ยาม
เดี๋ยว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 
หึ เออเห็นอยู่ตีงอยู่
เกือบคาตอนนี้
นี่เนาะ
อุ้ย นี่ ทองกุ้งขนาดเลย
ไปต่อกันเลย
อืออือดินอีกแล้ว ดินอีกแล้ว
ยานโทรศัพท์ตกน้ำเด้
นี่ ขึ้นมาทางอันอันนี้เลยบัดนี้
หนาวเด้ ตัวน้อยๆหนึ่งปล่อยก็ได้เนาะ
ตัวใหญ่ไว้ก่อน ก็ดี เอาวางนี้ก่อน
ผักแว่น บ่มีเนาะว่านี้หลุดแล้ว
อันนี้ก็คือผลงานของเฮาเนาะพี่น้องนี่ที่เฮาใส่เบ็ดมาปลาของเฮานี่ปลายังดิ้นอยู่ นี่ จบไปแล้วเนาะกับการใส่เบ็ดปลาของเฮาบ่ถึกปลาขอเลยเนาะความหวังก็คืออยากอันอยากได้ปลาขออยากให้มันถึกปลาขอแต่ว่ามันบ่ถึกเนาะเพิ่นว่าต้องเอาปลาน้อยใส่เดี๋ยวเฮาสิลองเอาปลาน้อยใส่เนาะเทื่อหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโน Family เด้อสบายดี บ๊ายบาย